สวัสดีค่ะ รวมรถมือสอง JK ค่ะ คลิปนี้เรามาแนะนำ มาสด้า 3 นะคะทุกท่าน รถยนต์ปี 06 นะคะ เครื่องยนต์ 1,600 ซีซีนะคะ เป็นรถบ้านสวยๆ แต่ภาพพร้อมใช้งานนะคะ มีเล่มพร้อมเอกสารครบนะคะ ราคาเงินสดอยู่ที่ 129,000 บาทนะคะ พิกัดดูรถนะคะ อยู่ที่บ้านค่ายจังหวัดระยองนะคะทุกท่าน รถสวยสภาพดีนะคะ พร้อมใช้งานเลยนะคะคันนี้ ท่านใดสนใจนะคะ สามารถติดต่อดูรถทดลองขับหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ จากเบอร์ผู้ขายได้เลยนะคะ ตามเบอร์ใต้คลิปนี้นะคะทุกท่าน แอดมินได้ใส่รายละเอียดพร้อมเบอร์ติดต่อเจ้าของไว้แล้วนะคะ ที่ใต้คลิปนี้ลองคลิกอ่านกันก่อนได้เลยนะคะ เพื่อประกอบการตัดสินใจนะคะ ล้อแม็กก็สวยๆนะคะ ทุกท่านทั้ง4ล้อเลยนะคะ ภายในก็กว้างๆค่ะ ใช้งานได้ปกตินะคะ สวยหรูดูดีนะคะ เป็นเกียร์ออโต้นะคะ กระจกไฟฟ้า เบาะหนังสีครีมนะคะ กว้างๆดูเรียบหรูนะคะ คอนโซลหน้าเดิมๆค่ะ ท่านใดสนใจนะคะ ติดต่อไปคุยรายละเอียดเพิ่มเติมกับเจ้าของได้เลยนะคะ แอดมินแนะนำให้เดินทางไปดูรถไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนนะคะ ทุกท่าน ไม่แนะนำให้โอนมัดจำล่วงหน้าในทุกกรณีนะคะสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนพบกันใหม่ได้ในคลิปหน้าฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ